นี้เอาโจทย์มาฝาก น้องๆม หนึ่งนะครับ โจทย์อะไรเอ่ยโจทย์เรื่องจำนวนเต็มครับ คือครูมองว่าเรื่องนี้สำคัญมากแล้วเป็นแบบก้าวแรกที่สำคัญก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่เลยแหละในการเรียนมัธยมเนาะ ถ้า ข้อนี้หรือเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบยาวแต่ถ้าได้คุณก็จะมีความสุขไปอีกสามปีหกปีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองทำโจทย์แต่เดี๋ยวจะต้องมีการ ระบุคำว่าระบุคำที่ครูจะพูดเนี่ยสองสองคำคือคำว่าตัวมากกับตัวน้อยเนี่ยเดี๋ยวครูจะบอกให้ว่ามันคืออะไรนะคืออย่างนี้ ดูอย่างข้อหนึ่งเลยนะครับมีสี่กับลบสิบสองใช่ไหม เราจะใส่ บ้านให้เขาหรือเขาจะเรียกว่าค่าสัมบูรณ์อย่างนี้ ค่าสัมบูรณ์ของสี่ จะได้สี่ค่าสัมบูรณ์ของสิบสอง จะได้สิบสองเอ้ยค่าสัมบูรณ์ของลบสิบสองจะได้สิบสองอย่างนี้นะครับสังเกตดูใครมากสิบสองมาก ใครน้อยสี่น้อย อย่างนี้โอเคนะ โอเคเป้าไม่รู้แต่ลองฟังดูอีกทีอ่ะลองมาดูข้อสอง เก้า ค่าสัมบูรณ์ของเก้าได้เก้า ค่าสัมบูรณ์ของลบสิบ ก็ได้สิบใครมากใครน้อยก็ ลบสิบเนี่ยรวมค่าสัมบูรณ์ไปก็กลายเป็นมากอันนี้กลายเป็นน้อยนะ ถามว่ามากน้อยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เราลองมาดู ตัวอย่างกัน บ้องใช้สิบสองบาทเราต้องติดหนี้เนาะวิธีการคิดเนี่ยจริงๆนับนิ้วเอาก็ได้แต่ เพื่อความรวดเร็วเนี่ยมันคือสิบสองลบสี่ ได้แปด ตัวมาก ตัวมากคือลบใช่ไหมตัวมากคือสิบสองแล้วเขามีลบข้างหน้าก็ต้องตอบตามตัวมากก็เป็นลบแปดจบข้อห้า สี่ลบแปดก็เป็นแปดลบสี่ เท่ากับสี่ ตัวมากเป็นลบก็เป็นลบข้อข้อเก้า ก็ห้าลบสิบสองก็คือสิบสองลบห้า ได้เท่าไหร่ได้เจ็ดก็เป็นลบอีก โอเคสามข้อยกตัวอย่างสามข้อนะ เร็วไปก็ลองวนดูอีกทีนึงแต่ถ้าทันก็ พอสแล้วก็ทำต่อเลย คราวนี้ ข้อสิบสามข้อสิบเอ็ด ลบหกลบสิบห้าลบหกก็เป็นลบลบสิบห้าก็เป็นลบ ไม่มีตัวน้อยตัวมากแล้วเพราะเครื่องหมายเขาเหมือนกันเราจะเอาเขามาบวกกันเลย บวกกันแล้วใส่ลบ ก็คือเอาหกบวกสิบห้า ได้ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตึ้งใส่นี่เข้าไปให้เขา เป็นลบยี่สิบเอ็ดหรือจริงๆก็เขียนแบบนี้ก็ได้ ก็คืออ่าเรามาพูดถึงความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงก็คือเฮ้ยเราเป็นหนี้หกบาทนะแล้วเราก็ไปหาหนี้มาเพิ่มอีกสิบห้าบาทเราก็ต้องเป็นหนี้สิเป็นยี่สิบเอ็ดบาทแต่บางท่านเนี่ยหรือบางคนเนี่ยจะเข้าใจว่าลบหกลบสิบห้าได้ยี่สิบเอ็ดสี่ก็เราเอาหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ดไงใช่หกบวกหกบวกสิบห้า หกขอโทษครับหกบวกสิบห้าได้ยี่สิบเอ็ดเนาะแต่เราเป็นหนี้บวกกับหนี้อ่ะหนี้เพิ่มหนี้แล้วก็ต้องเป็นหนี้อยู่ยี่สิบเอ็ดบาทไง อ่ะเดี๋ยวครูขอลองข้อสิบแปดดูนะ ก็ลบหกบวกลบหกลบเจ็ดก็เป็นสิบสามแล้วก็เป็นลบสิบสามจบ ข้อสิบเก้า ลบแปดลบสิบสองก็เอาแปดมาบวกสิบสองหรือบวกกันในใจเลยก็ได้ได้ยี่สิบเนาะ ก็เป็นลบยี่สิบแบบนี้ครับ โอเคไหม เสร็จปุ๊บข้อยี่สิบเอ็ดเนาะ สังเกตดูเครื่องหมายต่างกันครับลบกับบวกต่างกันแบบนี้ ถ้าต่างกันให้เอาจำนวนมาลบกันเลยเอาตัวมากลบตัวน้อยก็เป็นสิบห้าลบแปด ได้เจ็ดแต่ตอนนี้เรามีเงินมากกว่าเนาะ เรามีเงินมากกว่าหนี้ นี่เรามีแปดแล้วมีเงินสิบห้าในที่นี้เราไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหมหมายถึงว่า ตั้งแต่เด็กมาจนถึงจนถึงจบป หกเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอในโจทย์ที่มันเป็นซีเรียสจริงจังแบบว่าทั้งเรื่องเป็นจำนวนเต็มลบอย่างนี้จำนวนเต็มบวกอย่างนี้ก็คืออันนี้เราก่อหนี้ได้ก่อนแปดบาทแล้วเราก็ไปขอเงินหาเงินที่มาใช้ได้สิบห้าบาทแสดงว่าหาเงินเสร็จบวกลบกบหนี้เราเหลือเงินเจ็ดบาท แบบนี้นะครับโอเคข้อต่อไปข้อยี่สิบสองนะ ก็ ต่างกันเครื่องหมายต่างกันลบกับบวกเครื่องหมายต่างกันเก้าลบสองได้เจ็ดจบจริงๆต้องตอบว่าบวกเจ็ดใช่ไหมแต่เจ็ดข้างหน้าบวกข้างหน้าเจ็ดอ่ะมันไม่ต้องมีเครื่องหมายก็ได้ถือว่าถือว่ารู้กันว่ามันมีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่ เนาะ ไปข้อสามสิบเอ็ด ไปข้อสามสิบเอ็ดนะ เอ่อลบสี่บวกหนึ่งเนี่ยเครื่องหมายมันต่างกันเนาะ คือบวกกับลบถ้าบวกกับลบเครื่องหมายต่างกันให้เอามาลบกันก็เป็นสี่ลบหนึ่งได้สาม แล้วคราวนี้ก็ดูว่า ตัวมากเป็นใครตัวมากมันดันเป็นลบ ก็เป็นลบสาม เนาะคราวนี้เอาข้อสามสี่นะ ก็สิบสองลบหกเนาะ ก็คือสิบสองลบหกเนี่ยได้หก แต่ต้องไม่ลบนะเพราะว่าหน้าตัวมากเป็นลบ คิดถึงเรื่องเงินทองทองอีกแล้วก็ครูแอบเป็นสายการเงินนิดนึงนะก็ มีหนี้สิบสองบาทอะแล้วหาเงินมาใช้แค่หกบาทอะหนี้ก็ต้องยังอยู่ปะก็จะอยู่หกบาทเนาะเอออ่ะขอข้อสามแปดอีกข้อนึงเป็นข้อสุดท้ายก็เป็นสิบเครื่องหมายต่างกันเนาะสิบลบห้าเนาะลบสิบบวกห้า ลบสิบบวกห้านะครับขอโทษครับลบสิบบวกห้าก็เอาสิบลบห้าเนาะได้ห้า แล้วก็เติมลบข้างหน้า ครับแค่นี้เองเนาะวันนี้สี่สิบข้อลองดูนะครับ